เดทแบบไหนให้ได้แฟนฝรั่งนะคะ อันนี้ก็มีหลายคนนะคะที่ถามเข้ามาใน inbox เยอะแยะมากมายว่าวิธีหรือการไปเดทแบบไหนที่จะทำให้หนุ่มๆติดใจแล้วก็ที่จะทำให้เฮ้ย เราได้รักหรือได้ความรักหรือได้แฟนกลับมาด้วยนะคะ อันนี้นะคะในเบื้องต้นนะคะเอมจะแนะนำก่อนเลยว่าเราจะไปเดทแบบไหนแล้วเราจะสามารถครองใจผู้ชายได้นะคะ คือโดยเบื้องต้นนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปเดทกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดการชอบคอกันนะคะ ชอบก่อน แล้วจากนั้นคือพึงพอใจในรูปร่างหน้าตากันตั้งแต่ช่วงแรก แล้วช่วงการเดทนี่แหละค่ะ คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราไปเรียนรู้จากนิสัยใจคอกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าสมมติว่า ในการเดทนะคะ ถึงแม้จะมีการแชทคุยกับหนุ่มต่างชาติว่า จะคุยกันลักษณะคล้ายๆแฟน ลักษณะที่ชอบพอกัน แต่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงช่วงเวลาที่นัดเจอกันแล้วก็ไปเดทนะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่จะไปเดทกับหนุ่มต่างชาตินะคะ
Down south, hood baby, hood baby. Make all the girls go crazy, go crazy.
Go, go, go stupid.
อันดับแรกก็คือให้เราเตรียมใจค่ะ เตรียมใจในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ต้องคาดหวังว่าวันนี้ เราจะ เป็นแบบไหน เราจะได้แฟนหรืออะไร คือเราไม่ต้องคาดหวัง แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคือว่าให้เราคิดนะคะ เสมอว่าเฮ้ยเราจะไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่เราแชท แล้วก็เขาเดินทางมาเจอเรา ให้เราคิดไปแบบนี้ค่ะ ทำไมถึงให้คิดแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมว่า 1 มันจะทำให้เราไม่ตื่นเต้น มันจะทำให้ลดการประหม่าของเรา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาดหวังไว้เยอะว่าเฮ้ยเราต้องไปเจอแฟนคนนี้ต้องเป็นแฟนเรา แล้วบางทีเราไปเจอเขานะคะ เราอาจจะทำตัวไม่ถูก เผลอๆเจอกันแล้วอ่ะ พอเจอตัวเป็นๆกันแล้วอ่ะ อาจจะไม่ชอบกันด้วยก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าในโลกออนไลน์ คือเวลาแชทแล้วเราชอบกันนะคะ แต่บางทีเวลาเจอตัวจริงแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็แล้วแต่ บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ แบบนี้มันไม่ใช่ คือมันอาจจะเกิดขึ้นได้เยอะค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเตรียมตัวอย่างที่เอมแนะนำคือให้เหมือนรู้สึกกับว่าไปเจอเพื่อน เมื่อเราคิดแบบนี้นะคะ เราจะไม่ต้องกังวลอะไรเลย ยังไงก็ไปเจอเพื่อน หรือว่าไปเจอเพื่อนใหม่ หรือคนที่รู้จักกัน ที่เราได้คุยกันในโลกออนไลน์แล้ว ทีนี้เวลาที่เราไปเจอ มันจะลดความประหม่าลง มันจะลดความประหม่าลง แล้วข้อ2ที่สำคัญคือมันจะส่งผลให้เรานะคะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น บางคนนะคะ คือเวลาเราคาดหวังเยอะ การเป็นตัวตนของเราอะค่ะมันจะหายไป 1เราตื่นเต้นเรากลัว คือเรามีอะไรหลายๆอย่าง แล้วทีนี้นะคะ ครั้งแรกอะเป็นสิ่งที่ต้องนำเสนอหรือ present ตัวเองให้เขาประทับใจเรา คือถ้าสมมุติว่าเราชอบเขาอะค่ะ คือเราต้องแบบ นำเสนอตัวเราอะค่ะ ให้มันน่าสนใจ ทีนี้นะคะ เมื่อเราไม่คาดหวังแล้วใช่ไหมคะ การเป็นตัวเองของเรากลับมา การเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เรามีเสน่ห์ขึ้น เพราะว่าเวลาที่ เราคุยกับหนุ่มต่างชาติใช่ไหมคะ ที่ เวลาที่เราเป็นตัวของตัวเอง เหมือนเราไปเจอเพื่อนอะ ให้นึกเสมอว่า เฮ้ย เราจะเป็นตัวของตัวเองแบบไหน ง่ายๆเลยว่า ชีวิตประจำวันหรือการเจอเพื่อนเราใช้ชีวิตแบบไหน เวลาเราไปเจอแฟน หรือไปเจอเดทครั้งแรกที่ไปเดทกับหนุ่มต่างชาติที่คาดหวังว่าอาจจะเป็นแฟนในอนาคตอะ ให้เราใช้แบบนั้นค่ะ คือใช้เหมือนกับอยู่กับเพื่อนเป็นแบบไหน เราก็ไปเจอเขาเราก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วหรือว่าไม่ต้องทำอะไรว่าเฮ้ยฉันอะแบบนี้แบบนั้นนะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งถ้าเขาชอบเราขึ้นมานะคะ ยังไงซะความเป็นตัวตนของเราอะ มันก็ต้องออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราแสดงออกมาที่ไม่ใช่ตัวเราอะ สุดท้ายแล้วมันก็ทำได้ไม่นานนะคะ อันนี้คือจำไว้สุดท้ายมันก็ทำได้ไม่นาน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งตัวตนจริงๆเราออกมา เขาอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องที่เราจะต้องเตรียมรับมือเอาไว้ เมื่อการเป็นตัวเองออกมาเยอะ ลักษณะการคุยทุกอย่างมันจะผ่อนคลายแล้วมันจะราบรื่น ทำให้เหมือนเราได้คะแนนในการเดทเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่3นะคะ ที่เราจะต้องทำในการเดทก็คือว่า เราอาจจะต้องเป็นคนที่คุยเก่งสักนิดนึงนะคะ คือ คุยเก่งในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องรู้ให้ได้อะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาชอบอะไร คือจะรู้ได้ยังไงคะครูนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าจะรู้ได้ยังไง คือจะรู้ในที่นี้ก็คือว่าเราชวนเขาคุยค่ะ ถาม พยายามถามเรื่องที่เขาชอบว่าเขาชอบเรื่องอะไร ทีนี้ เมื่อเราคุยแล้วเราถามนะคะ เขาก็จะเริ่มเล่าแล้วว่าเขาชอบเรื่องอะไร แล้วตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ว่าเขาชอบเรื่องอะไรและเขาเล่าเรื่องอะไรอยู่ จากนั้น คุณก็จะงัดคำถามจากเรื่องที่เขาเล่านั่นแหละ ไปชวนเขาคุย มันจะทำให้การคุยสนุกสนานขึ้น แล้วก็มีการคุยต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหลายคนน่ะก็ไปเดทนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อันนี้คือเอมเคยเป็นในช่วงแรกคือว่า ไม่รู้จะถามอะไร ถามแค่ hey how are you คือทักทายแบบนี้เฉยๆ แล้วจากนั้นก็เงียบ นะคะ เงียบไม่รู้จะพูดอะไร มองหน้าแล้วก็ยิ้มเงียบ คือไม่รู้จะพูดอะไร ถ้าสมมุติว่าทั้งสองฝ่ายพูดไม่เก่งอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ น่าเบื่อ แล้วเผลอๆนะคะ เราอาจจะไม่มีเดท2อีกก็ได้ อาจจะจบแค่เดทแรกนะคะ อันนี้อาจจะจบแค่เดทแรก อันนี้คือฝากไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างเล่าเรื่องเก่งนะคะ คือแบบ story เยอะอะไรประมาณนี้ มันก็จะดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจในการที่เป็นตัวเราในการแบบ present ออกมานะคะ เพราะว่าซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอมขอเตือนเลยเวลาที่เราไปเดท อย่าเล่นโทรศัพท์ค่ะ เป็นอะไรที่เสียมารยาทมากๆเลยนะคะ ในขณะที่เราไปเดทหรือเราคุยกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเอาโทรศัพท์มากดแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ไม่น่ารักเลย แล้วก็เผลอๆนะคะ เขาก็ไม่ไปเดทกับเราต่อนะคะ ถ้าสมมุติเป็นเอมนะ เอมก็ไม่ไปต่อ สรุปว่าคือชวนเรามาเดทหรือว่ามานั่งเล่นโทรศัพท์ต่อหน้าเรา อันนี้คือไม่โอเคนะคะ การเล่นโทรศัพท์ในระหว่างที่เราไปเดทกับใครสักคนหนึ่งอะไม่โอเค สิ่งที่เราจะต้องทำคือ หาข้อมูลจากเขาให้ได้มากที่สุด เรียนรู้เขาให้ได้มากที่สุด การเรียนรู้ได้ดีที่สุดคือคำถามในการสื่อสารนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ จะทำให้รู้ว่า เฮ้ย เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร ตัวตนของเขาเป็นยังไง เมื่อเราได้เรียนรู้เขามากขึ้น แล้วเราจะได้เอามาวิเคราะห์ด้วยว่า คนนี้ไลฟ์สไตล์แบบนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่าคือมันจะทำให้เราได้รู้คำตอบมากขึ้นนะคะ ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราชอบแบบนี้ไหม หรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ชอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งอ่ะ คือเวลาเดทหรืออะไรอ่ะ คือเราต้องเคารพตัวเราด้วย และเราต้องเป็นคนเลือกด้วยนะคะ ในการที่จะคบกับคนนี้เป็นแฟน หรือว่าไม่คบกับคนนี้เป็นแฟนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าให้เขาอ่ะมาเป็นฝ่ายเลือกเราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะคะ ทุกคน ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่ดูจนจบนะคะ เอ็มฝากติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดถูกใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถติดตามเอมได้ที่ทาง Facebook นะคะ หาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่ค่ะ แล้วก็ใน TikTok นะคะ ชาเอม34 นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะคะ เอมจะมีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสายฝอให้กับทุกคน รวมถึงข้อมูลดีๆสำหรับการหาแฟนต่างชาติด้วยค่ะ
Basing gore, basing gore, basing basing gore, basing gore, basing basing gore.